ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาทำขนมปังหมูหยองน้ำสลัดกัน ผ่าขนมปังก่อน แบบนี้ ขนมปังของเรา มาแล้วครับ กดปุ่ม เริ่ม ขนมปัง ของเรา ขนมปัง ปิ้ง ขนมปังปิ้ง จากเตา ขนมปัง หมูหยอง น้ำสลัด ตักสลัดมายองเนสลงไป ตรงนี้ตามด้วยการโปรย หมูหยอง ลงไป ประกบลงไปเลยครับ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ